สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเจอกับจูนอีกเคสหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นเคสส่วนตัวนะคะ คือวันนี้จะพามาชมมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะเป็น เขาเรียกว่ามือใหม่นะจูนก็มือใหม่เลยนะคะสำหรับแก้วขมิ้นเนี่ยเพิ่งจะเคยลองที่เลือกปลูก เพราะว่าเขาจะดูแลง่ายนะคะไม่ไม่ได้ดูแลยากนะคะ ง่ายต่อการดูแลสำหรับคนที่เอ่อเวลาน้อยอย่างจูนเงี้ยนะคะเพราะว่าทำหลายอย่างมาก แล้วก็มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะประมาณสามปีก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ ขายทอดตลาดได้แล้ว ปีที่สองอ่ะมันก็เริ่มออกแล้วนะคะเพียงแต่ว่าปีที่สองมันจะน้อยนะคะแล้วการดูแลก็ไม่ยากแน่นอนเดี๋ยวมาดูมาดูเคสของจูนกันนะคะว่าจูนมีวิธีแบบง่ายๆอ่ะมันไม่ยากอ่ะเนาะในการทำมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยนะคะจะออกรสชาติก็ เปรี้ยวเหมือนกันนะคะเปรี้ยวนะแต่ว่ามันจะไม่เปรี้ยวเท่ามะม่วงแก้วของไทยนะคะแล้วก็ลูกเขาจะใหญ่ลูกหนึ่งเนี่ยถ้าบำรุงดีๆเลยก็จะหนักประมาณสักสาม ถึงห้าขีดเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมันขายได้ทั้งผลสุกและผลดิบแล้วก็ผลเขานะคะจะออกเป็นพวงเนาะจะออกที่ปลายยอดอะนะคะแล้วก็จะออกเป็นพวงพวงพวงนึงอ่ะต่ำๆก็ต้องมีประมาณสัก ห้าห้าหกลูกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะวิธีการทำตั้งแต่แรกเลยเนาะของจูนอ่ะจูนก็มีการไถเหมือนธรรมดาไม่ได้ยกล่องนะคะก็เว้นระยะในการปลูกเนาะมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยจูนจะเริ่มฉีดยาจูนเริ่มเลยนะเรื่องจริงอ่ะประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะลงไปได้เดือนหนึ่งก็จะเริ่มฉีดละนะคะจูนใช้นุชหนึ่งบวกด้วยนุชแปดนุชหนึ่งก็คือไปช่วยในการเจริญเติบโตนะคะระบบต้นรากใบช่วยไปขยายรากเขาเนาะให้เขามีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงที่เเขามีความสามารถที่จะแบบหากินเองนะคะตรงนั้นแล้วก็นุชแปดเนี่ยก็คือตัวที่เข้าไปช่วยป้องกันเชื้อรานะคะคือเราก็ต้องป้องกันตั้งแต่เล็กๆเนาะเพราะว่ายังไงจูนก็ยังมั่นใจว่านุชแปดช่วยได้ก็คือว่าไหนๆเราก็ฉีดละแล้วก็รวมกันไปเลยสองอย่างนะคะอย่างละห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะแต่จูนใช้ให้ลูกน้องฉีดเนี่ยถังใหญ่ก็คือห้าสิบซีซีนะคะต่อน้ำยี่เอ่อสองร้อยลิตรนะคะก็ฉีดพ่นให้ทั่วเนี่ยทั่วแปลงเลยแปลงนี้จูนปลูกประมาณสองร้อยกว่าต้นนะคะพอช่วงแรกๆน่ะคือเดือนหนึ่งจูนฉีดอย่างนี้ใช่ไหมคะท่านผู้ชมพอหลังจากนั้นอ่ะสามเดือนแรกอ่ะจูนฉีดติดติดติดกันเลยนะคะแต่ฉีดแค่เดือนละครั้งนะคะเดือนละครั้งก็คือใช้นุชหนึ่งบวกด้วยนุชแปดนะคะเดี๋ยวเอาขวดให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นว่าเออมันเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือนุชฟอร์ไลฟ์หนึ่งนะคะ แล้วก็นุชแปดตัวเนี้ย ก็เป็นตัวป้องกันเชื้อราเนาะสองตัวเนี้ย อย่างละห้าซีซีหรือห้าสิบซีซี ถ้าห้าสิบซีซีก็คือฝาของตัวนุชแปดนี้นะคะ ฝาเดียวเนาะ ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะ ฉีดพ่นเลย แล้วก็พอเข้าเดือนที่สองนะคะ จูนก็ฉีดอย่างนี้ เข้าเดือนที่สามจูนก็ฉีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีการให้ปุ๋ย พอดีว่าโทษค่ะท่านผู้ชม พอดีว่าพอช่วงฝนตกเนี่ย จูนก็เริ่มมีการให้ปุ๋ย แต่จูนใส่เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ใส่เป็นปุ๋ยคอกก็ให้ลูกน้องใส่ไป เนาะ แต่สามเดือนแรกจูนฉีดอย่างเงี้ยติดต่อกันเลย หลังจากนั้นจูนก็จะเว้นเว้นระยะแล้วนะคะ คือเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ละ เพราะว่าเออเราให้เขาสะสมอาหารไปแล้ว ให้เขาให้เขาเจริญเติบโตไปแล้วถึงสามครั้งนะคะ เพราะว่ามะม่วงจริงๆแล้วเนี่ย ปีแรกอ่ะ คนที่ปลูกจริงๆอ่ะจะไม่ค่อยมีใครสนใจหรอก แต่อยากจะบอกว่าปีแรกเนี่ยสามเดือนแรกมันเป็นเป็นเวลาที่สำคัญเหมือนกันนะคะ สมควรที่จะช่วยเขาเนอะเหมือนเด็กหัดเดิน เราช่วยเขานะคะ ช่วยเขาให้เขาแบบสามารถหาอาหาร กินได้ โดยเราใช้ฮอร์โมนนุชฟอร์ไลฟ์เสริมสร้างความแข็งแรงให้เขาก่อนนะคะ หลังจากสามเดือนไป คราวนี้จูนจะจะเว้นระยะละ ประมาณสักสามเดือน สองถึงสามเดือน จูนก็จะมาฉีดให้เขาสักครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วก็หน้าฝนจูนก็มาใส่ปุ๋ย ตอนนั้นเป็นปุ๋ยคอกนะคะ คราวนี้ก็ยาวละ ทุก สองสาม เดือนจูนก็จะฉีดครั้งหนึ่งโดยสูตรเดิมเลยหนึ่งบวกแปดนะคะ พอเข้าปีที่สองปุ๊บนะคะ อันนี้จูนพูดจากประสบการณ์ของจูนนะ ที่จูนทำแปลงนี้เนาะ เข้าปีที่สองปุ๊บน่ะ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ พฤศจิกายนธันวาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบ ออกดอกนะคะ แต่ว่าพอเดือนอ่าสิ้นเดือนตุลาเนี่ยจูนเริ่มแล้ว จูนฉีดเพื่อเปิดตาดอกนะคะเอ่อจูนจะใช้นุชหนึ่งนุชสองนุชแปดสามตัวนะคะ ก็อันนี้ก็คือนี่หนึ่งเนาะนุชหนึ่งนี่เนาะอย่างที่อธิบายไปแล้วนะ นุชสองนี่คือเพิ่มในการ ติดดอกนะคะ อันนี้เนาะให้ขั้วดอกเหนียวนะคะ แล้วตัวเนี้ยมันจะช่วยช่วยในเรื่องเสริมสร้างเนื้อได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามตัวก็คือแปดตัวหนึ่ง ง่ายมากค่ะนะคะ อย่างละฝาต่อน้ำสองร้อยลิตร สามตัวนะคะ จนฉีดช่วงเปิดตาดอกนะคะ ตรงนั้นอะพอเราฉีดไปเนี่ยคือก็คือดอกมันไม่ร่วงเนาะดอกมันไม่ร่วงฝนมาชะดอกมะม่วงอะไรเงี้ย แต่ของเรายังยังโอเค แล้วมันทำให้เราได้ผลผลิต นะคะ หลังจากนั้นเนาะจริงๆแล้วมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยนะคะ มันจะมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เนาะพอมะม่วงนะคะ อันเนี้ยนะเริ่มเท่ากับ เออลูกเขาอะค่ะ เท่ากับไข่ไก่อะเนาะใหญ่กว่าไข่ไก่หน่อยนึงอะจูนก็ฉีดอีก ก็เหมือนเดิมหนึ่ง สอง แปด นะคะสามสูตรเท่านั้นเองง่ายๆ ส่วนอันอื่นน่ะเอ่อแทบจะไม่ได้ใช้อ้อมีอยู่อย่างหนึ่งที่ใช้จูนบวกยาฆ่าแมลงไปด้วยนะคะ บวกยาฆ่าแมลงไปด้วย เพราะว่าเราก็กลัวว่าเออแมลงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแมลงวันทองหรืออะไรเงี้ยที่เขาบอกกันมาน่ะหรือว่าแมลงอื่นๆจะมาเจาะลูกนะคะพอเจาะลูกปุ๊บอะพอลูกใหญ่ปุ๊บอะมันมีอาการพอมันออกปุ๊บเนี่ย มันจะไม่สวยผิวไม่สวยแล้วมันเน่านะคะจูนจะบวกยาฆ่าแมลงไปด้วยอีกหนึ่งตัว นะคะ แค่นั้นเองก็ดูแลง่ายๆ จูนยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรเลยนะตอนนี้นะคะ เมื่อวานนี้เองเนาะจูนก็เพิ่งจะมันมันเริ่มเก็บได้แล้ว ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วปีที่สองปีที่แล้วน่ะจูนก็ได้กินนะ ก็ได้นะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรแหละแจกจ่ายกันไปนะ เพราะว่ามันยังไม่มากมาย แต่ปีนี้ปีที่สามมันดกมากนะคะ แล้วเมื่อวานนี้พ่อค้าแม่ค้าก็มาดูแล้วนะคะ ก็ เอ่อนัดสั่งเก็บละนะคะ อีกประมาณ หกเจ็ด วันนี้นะคะ แล้วเท่าที่ประเมินนะคะ จากตาพ่อค้าแม่ค้าเองเขาบอกของจูนเนี่ยเอ่อมันออกพร้อมกันเนาะประมาณ สองร้อย ต้นเนี่ยเนาะ ต้นหนึ่งเมื่อวานลองถามพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ เกือบร้อยโลต่อต้นนะคะ เกือบร้อยโลเนาะเลยแน่ๆ คือเลย เจ็ดสิบ แปดสิบ แน่ๆนะคะ ก็เราก็รอลุ้นว่าเราจะได้เท่าไหร่เนาะปีนี้ยังไงเราก็ขายเอาปริมาณอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ จูนก็มาเผยแพร่ความรู้คือพูดง่ายๆว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านผู้ชมอ่ะเนาะตรงนี้คือทำเองและเป็นมือใหม่นะคะ แต่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แค่นี้ตรงนี้จูนถือว่าจูนโอเคนะโอเคกับผลผลิตที่ได้นะคะ แล้วจริงๆแก้วขมิ้นเขาบอกว่าถ้าเกิดยิ่งปีที่สี่ปีที่ห้าถ้าเราทำไว้ดีๆ คือต้นดีๆ อะไรดีๆ ทุกอย่างดีๆ เขาได้รับสารอาหารดีๆนะ จะบอกว่ามันจะยิ่งดกขึ้นไปอีก นะคะ โอเค ง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ปลูกมะม่วงหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วอยากจะลองใช้นุชฟอร์ไลฟ์สามารถที่จะโทรหาจูนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด สอง เก้า นะคะ โทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันได้นะคะ หรือต้องการสินค้านะคะ จูนมีโปรโมชั่นอยู่ทุกเดือนนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจบการรายงานแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือมาแชร์ประสบการณ์สำหรับตัวเองที่เป็นมือใหม่สำหรับทำการทำมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เคสหน้านะคะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ